รถจมหน้างาน
ยศจมนาน
ย้ายแมคโครมาเอาขึ้น
ใครเป็นคนทำจมไว้ ใคร
เขาแก่รถ
<laughs> ว่าใครไม่ได้นะ แน่นทุกทาง <laughs> เออ เอาเข้านี่ก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูครับเถ้าแก่นะครับเถ้าแก่เป็นคนทำจมเนี่ย โอ้โห งานหยาบ จมจริง มันติดต้นไม้อะทุกคนมันก็เลยแบบ มั่วเลยตอนนี้ เนี่ยมันมีต้นไม้ด้วยแต่ปัญหา คือเขาจะไม่ยอมตัดต้นไม้ออกนะก็จะมาถมที่ข้างในนู้นนะครับ อันนี้จม จมหนักขนาดไหนเดี๋ยวให้ดู เออเฮ้ย มันเป็นขี้เลนนะครับ มิดเลยมิดล้อ งานหยาบเลยต้องตักออกแล้วมั้งดันไม่น่าจะได้อะ เป็นขี้เลน ยกได้มันเอียงอ่ะ โอ้ยอันตรายจังนะ ลบ โอ้โห กระบะพังมาแล้วมั้ง ทำไมลงแรงกันจังวะเนี่ย งามงามเงาะ ไม่ได้นอนหรอกเจ๊วันนี้
เล่นอะไรเนี่ย
ฮะไม่ได้นอนหรอกวันนี้
เอาเลยพี่
ดีครับ ใครเป็นคนทำจมเนี่ย ใครเป็นคนทำจม เจ้าของรถเหรอ
เขาบอกว่า
ฮะ
ไปไหนเนี่ยไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ แล้วใครขับคันนี้มาเนี่ย
ไอ้ที่
วางเมื่อกี้นึกว่าคัสซีหักไปแล้ว
โอ้โหปล่อยแล้วนะ
แรงจ้าไม่มีเบรกเลย อืมน่ากลัวดิ ยังไงจะเอาขึ้น เอาขึ้นยังไง
โวยลงเลย
โอ้ยไปไปมามันสิบรถมันสิบต่ำนะต้นไม้เนี่ยก็ได้
เอามาลงเมื่อกี้น่ากลัวไม่ไหวเลย ตั้มหายแตก
ถ่ายเขาอย่างอ่ะ
เอายัง
อะไร
สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับหญิงแนนผู้หญิงอินดี้ค่ะ วันนี้เราก็อยู่หน้างานที่ลำต้อยติ่งนะคะพอดีรถจมค่ะ แล้วก็ว้าวุ่นนิดนึง แล้วก็ย้ายแมคโครมาประจำการแล้วเพื่อจะ
ทำไม ทำไมต้องพูด action อะไรขนาดนั้นธรรมดาก็ได้
เอา ฮะ
พูดธรรมดาก็ได้
เอาต้อง action ไงใส่เอฟเฟกต์ไง
แหม
รถ
ไม่ไม่ใช่แล้ว แล้ว
ยังไงคะ
แล้วคันนี้มันจะขึ้นยังไง
ไอ้คันนี้เอาแมคโครมาแล้วค่ะ เพื่อจะเอาแมคโครดันตูดขึ้นค่ะ เสร็จแล้ว
แมคโครเจ๊แมคโครคันนี้มันจะไหวป่ะเนี่ย
จะว่าไหวนะจะว่าไหว
ไหวอะ
รถเราก็เต็มไปหมดเลยตอนนี้ ตอนนี้เราเปิดโชว์รูมรถอยู่นะ ใครสนใจคันไหนก็มาติดต่อได้นะ
ว้าว้าวุ่นลำไส้ติ่งแล้ว
ก็ลำไส้ติ่งก็ทักทายนะ
นู่น ดูรถดูรถเต็มไปหมดเลยทุกคนเนี่ย เหลือคันนี้คันนี้น่าจะต้องตักออกนะฮะเพื่อน ตักออก ตักออกแล้วก็น่าดันไม่น่าจะขึ้นแล้วครับดูแมคโครแล้ว โคมัตสุ เดินก็คนไหนไม่น่าจะไหวอะ โอ้ยต้นไม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะต้นไม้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 
งานดินก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันมืดแล้วไง
โอ้เมื่อกี้เห็นวางมากระบะแรงจัดเลยตั้มเลยเห็นไหม
มันเอียงขวาดำจะล่วง เขาก็เลยกดลง
อ๋อนี่ก็มาขวางเขาอย่างเดียวแล้วเขาทำอะไรเนี่ยจม ตัด หมดยังเนี่ย หมดยังครึ่งคันยัง
เหลือเหลือข้างหน้า
ใครถอยจมเนี่ย
ถอยเอง
โอ้สมควรแล้วทางนั้นอ่ะไม่ต้องด่าใครแล้ว อืม
มาเอกมาเอกว่างั้นนะ
เออ
พอย่างเราก็เปิดกระจกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะ ว่า ต้องหารถไถแล้วนะ มาเอกมาเอกว่างั้นนะ
<laughs> พี่เลนทั้งนั้นเลยเนี่ยเมื่อกลางวันเห็นตรงเนี้ย พี่เลนเนี่ยตรงเนี้ยพี่เลนเลยแหละ
พอจมไปมันเงียบกิ๊บโปปากจักคน
<laughs> จมมาตัวใครตัวมันด้วยแล้ว
ดีเขายังเอาไมโครมาให้อ่ะ ผมนัดตั้งมาทำแอร์ด้วยดิ
รถมันมีแอร์ด้วย
มันไม่เย็นกลางวันมันลมตู้มันดัน
อ่า มองไม่เห็นแล้วทุกคนมองไม่เห็น
โคดันตูดช่วย หน้ากันเลย
มันต้องถอยกลับรถกลับรถมาเอาหัวไปนู่นแล้วมั้งเนี่ยถึงจะได้อะ
ข้างหน้าดึงได้มั้ง
ฮะ
โอ้ยเอาเอาอันนี้ข้างหน้าดึงกันชน
ไอ้ที่มีตะขอ
ไม่มีตะขอดิ
จะเปิดไหม กันชนมันโดนกันชนไหม
ฮะ กันชน กันชนผมมาดิ
กันชน
จะไปเกาะไอ้นี่ดีกว่า
แล้วเขาถือเองเองก็ไปดูรถ
รู้อะไร
ต้องเอาท้ายดึงไงแล้วของเรามันใส่กันชนยื่นเลยดิ
เออ
เดี๋ยวต้องเอารถดึงคันหนึ่งแล้วก็ แมคโครดันตูดขึ้น
อืม
มีเขาจะย้ายแมคโครมาแล้วอันกำลังใจล้นหลามนอนอยู่บ้านกันทั้งนั้น จ๋า
เนาะ ดึงหน้าครับดันหลังนะ ยืน action ไม่มีประโยชน์ประโยชน์นะเจเนี่ย
โอ้ยดูเพื่อนนี่ให้กำลังใจแต่นอนอยู่บ้านสุเบิง ว้าวสุว้าวสุไปลง YouTube เลยเด้อเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนเพื่อนกำลังใจล้นหลามมาว่ารถจมหน้างานกำลังใจล้นหลามมากแต่นอนอยู่บ้านกันนะ
กี่โมงก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูเวลากัน น่าจะ <laughs> ทุ่มสามสิบห้าแล้วบอลไทยเตะแล้วทุกคน <laughs> ยังต้องไปดันท้ายด้วย
ฮะ
ต้องไปดันท้ายด้วย
แต่แมคโครเขาจะดันท้ายเขาเอาดินออกหมดแล้ว อันนี้ก็รถหนักใช่ไหมเนี่ย
รถน้ำยังไม่ดำยังไม่ดำเลย เต็มซอย
บอยก็บอกเขาจะให้กำลังใจกัน
มา เฮ้ยโอ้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  ขึ้นละโธ่ จมอยู่ตั้งนาน เออ จมอยู่สามชั่วโมง ดึงหนึ่งนาที ว้าลงเลย เด้ ต้นไม้ พอละพอละ ถอยหลังหน่อย โดนต้นไม้ก็หัก เออ อีกหน่อยอีกหน่อยนึงพอลงเลยลงเลย พอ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 
เดี๋ยวเดินหน้า
เอาเอาละ จบ ข่าว
ฮะขึ้นยัง
แล้ว
แล้วจะรถจะออกกันยังไงวะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องออก วนกันอยู่นี่แหละ ไปได้แล้ว เดี๋ยวมันเดินหน้ามาดีกว่า โยกมันโยกออกไปได้อยู่
เอ๊ะไม่นั่นแหละเดี๋ยวให้ไปโยกออกมาก่อนรถมันรถหนัก
มาได้ติดต้นไม้ ฮะเพื่อนๆครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยแหละ งานดินนะครับ แต่ละมืดแต่ละเดย์นะเพื่อน เดี๋ยวลงของให้เจ๊แล้วก็ของผมยังเหลืออีกสามคันนะตอนนี้ วุ่นวายจัดเลย ให้เดินหน้าก็ไปอีกอ่ะ เกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ย เกือบท้ายหายแล้ว
นั่นใจเย็น
ใจใจเย็นเนี่ยจะจะล่อท้ายเขาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวมองฝุ่นรอดิเจ๊ไป ลงฝุ่นรอนะไป
เดี๋ยวให้เขาขยับนู่นนี่นั่นก่อน วิหนูสั่งไว้ว่าอยู่ไหนวะเนี่ย
ดำดำนี่แหละไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
เออดำนี่แหละ
เออ
เยี่ยมเดิมไหมแม่ เยี่ยมเดิม ผมตัวยังไง
มันดำตรงนี้แหละง่ายๆนะแมคโครอันเคลียร์หน้าเคลียร์หลัง
อืม
จะช่วยไหม
มาถึงบ้านกี่ทุ่มวะเนี่ยเออง่วงนอน ง่วงนอน
ได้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  โอเคโอเคพี่
เขาหลังเขาหลังไงนี่ดิยายนี่มากดิโอ้
ช่างไงในตำนานรออยู่
รอวิชารอวิชา
รอไม่พอรอไม่พอ
ยืนหน้ายืนหน้าใหม่ยืนหน้าใหม่หักหักซ้ายไปหน่อย อ๋อหักซ้ายไปหักซ้ายไป อ่าไปไป ฮะ โอ้โหยางบิดโตนด้วยแน่นอนด้วย ไปไปนั่นแหละนั่นแหละ มันยังไม่ได้บดเลยมันทำไมไอ้นี่วะ ฮะ ทำเลยวะ เอาเลยเอาเลย ถอดกระแทกเลยถอดกระแทกเลยวะ โอ้ยมันจะจมรอยเดิมแล้วน่ะนะ มันยังไม่มันยังไม่แน่นเลยน่ะนะเดี๋ยวเอานี่พอพอ ถอยถอยถอยกลับมาเอาแค่นี้พอเนี่ยเกียร์ตรงนี้ก่อนเนี่ย พอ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  เดิม เอาเลย ครึ่งเดียวครึ่งเดียว โอ้ยต้นไม้ก็พอต้นไม้เนาะ ตาย อ่ะตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆแม่เกือบแย่เลยนะครับตอนนี้ก็ เวลากี่โมงแล้วเนี่ย สองทุ่มยี่สิบแปดแล้วนะครับเพื่อน คันสุดท้ายพอดี จบบริบูรณ์นะครับนึกว่าจะได้นอนนี่ซะแล้วนะฮะ อ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อนๆฮะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับทุกคนดึกแล้วกว่าจะไปถึงบ้านเองก็น่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มนั่นแหละ แต่ละมือแต่ละเดย์